รัฐวัฒน์จัดให้ ปตทร่วมกับ CEA เปิดรับสมัครนักสร้างสรรค์ดิจิทัลคอนเทนต์หน้าใหม่ในโครงการ Content Lab ภายใต้หัวข้อ Meaningful Travel ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยพร้อมสร้างประสบการณ์ใหม่ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่สากล
การคาดหวังนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับเราก็ต้องการที่จะสร้างเสริมในเรื่องของ skill แล้วก็ทักษะความสามารถนะครับของ content creator ของคนไทยเนี่ยผ่านทางเรื่องของเทคโนโลยีด้านดิจิทัลนะครับให้เรามีทักษะในการใช้เครื่องมือเครื่องไม้ทางดิจิทัลเนี่ยมาสร้างสรรค์สิ่งที่มันเป็นสื่อเพื่อให้ content creator ของของไทยเนี่ยก้าวขึ้นไปสู่นะครับระดับโลกนะครับรวมทั้งในการสร้างประเทศไทยของเราเองเนี่ยให้เป็น Creative Hub สำหรับภูมิภาค Southeast Asia นี้ต่อไปในอนาคตครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวน content creator นะครับที่มีความสนใจที่จะเอ่อเรียนรู้นะครับในการที่จะพัฒนาคอนเทนต์ออกไปสู่ตลาดสากลนะครับมาร่วมเวิร์กช็อปหรือสัมมนาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศที่จะมาให้ความรู้นะครับ